บทที่ 22 สิ้นฤดูใบไม้ร่วงต้นฤดูหนาว 2 หลังจากที่เหลียงหยุนจูรู้จักตัวตนของหนิงอี้แล้วเธอเคยคิดว่าคงจะไม่มีโอกาสพบกันอีก เพราะในเมืองเจียงหนิงขนาดใหญ่นี้คงจะไม่เจอกันอีกหากไม่มีความสัมพันธ์อะไรแต่หลังจากผ่านไปไม่กี่วันเธอก็พบว่าความคิดนี้อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมด เช้าวันหนึ่งเมื่อตื่นขึ้นเหลียงหยุนจุนจูได้ยินเสียงก้าววิ่งจากถนนนอกบ้านเมื่อเปิดหน้าต่างออกไปก็เห็นเงาของหนิงอี้วิ่งผ่านไปเธอถึงได้จำได้ว่าแม้ว่าเรื่องที่ทำให้เขาตกลงไปในแม่น้ำจะไม่มีอยู่แล้วแต่หนิงอี้ก็ยังคงวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้าเป็นประจำในยุคที่ให้ความสำคัญกับการศึกษามากกว่าการฝึกฝนร่างกายโดยเฉพาะในหมู่นักเรียนมีคนจำนวนไม่มากที่ออกกำลังกายแบบนี้ตอนแรกเหลียงหยุนจูคิดว่าเขาถูกคนไล่ตามแต่หลังจากนั้นก็แน่ใจว่าหนิงอี้นั้นออกกำลังกายตอนเช้าอย่างจริงจังและระยะทางที่เขาวิ่งในช่วงหลังๆนั้นดูเหมือนว่าเพิ่มขึ้นซึ่งทำให้เธอรู้สึกไม่เข้าใจแต่ก็ยิ่งรู้สึกชื่นชม แน่นอนว่าไม่สามารถเห็นเขาวิ่งผ่านไปได้ทุกวันแต่บ่อยครั้งก็ได้เห็น ดังนั้นเหลียงหยุนจูจึงคิดว่าควรออกไปทักทายเขาหรือไม่แต่สุดท้ายเธอก็รู้สึกว่าความคิดของเธอนั้นอาจจะเป็นการคิดมากไปสมัยก่อนที่เธอเคยเห็นหรือรู้จักคนส่วนใหญ่จะมีวัตถุประสงค์บางอย่างแต่หนิงอี้ไม่ได้มีอะไรที่ต้องการจากเธอและช่วยเธอในวันนั้นการมีการติดต่อกันแบบนี้ควรเป็นเรื่องธรรมชาติเธอจึงรู้สึกว่าเธออาจจะคิดมากไปเอง เธอหัวเราะในใจและดูด่าตัวเองเล็กน้อยเมื่อเช้าวันหนึ่งเห็นหนิงอี้วิ่งผ่านมาเธอก็ออกไปทักทายอย่างธรรมชาติแต่เขากลับเพียงโบกมือและวิ่งต่อไปโดยไม่หยุดเลยเธอรู้สึกงงอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งนางสาวที่หายป่วยแล้วชื่อหูทาออกมาพร้อมถามว่าคนนั้นใครคุณหญิงรู้จักไหมและพูดต่อว่าไม่มีมารยาทเลยแต่เหลียงหยุนจูกลับยิ้มออกมาเบา ฮ่าฮ่า ฮ่าการเป็นมิตรที่ดีเขาแสดงถึงความเป็นเพื่อนจริงๆหลังจากช่วงเวลาของการรอคอยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในร่างกายของหนิงอี้ด้วยการออกกำลังกายที่เพิ่มความเข้มข้นและการฝึกฝนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาร่างกายภายนอกอาจจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงมากแต่ภายในร่างกายถือว่าเริ่มมีความแข็งแรงขึ้น ในยุคนี้ผู้เรียนมักจะสนใจแต่การเรียนหนังสือและโภชนาการก็ไม่ดีนักหลายคนมีสุขภาพที่แย่กว่าผู้ชายสมัยใหม่ที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแม้ว่าในหลักสูตรเจ็ดศิลป์จะรวมการยิงธนูและขี่ม้าแต่ในทางปฏิบัติแล้วก็แทบไม่เคยมีการฝึกจริงๆคำว่าการพัฒนาแบบครบวงจรเช่นเดียวกับคำโฆษณาที่กล่าวถึงเรื่องการศึกษาทุกด้านหนิงอี้มีสุขภาพที่ไม่ดีมาก่อนการฟื้นตัวในระยะเวลาเพียงครึ่งปีถือว่าดีมากแล้ว ทุกเช้าตรู่เวลาที่วิ่งผ่านริมฝั่งแม่น้ำฉินหวยบางครั้งผมจะทักทายกับเหลียงหยุนจูบ้างถือว่าเป็นแค่คนรู้จักกันในระดับทักทายเท่านั้นแม้ก่อนหน้านี้เธอจะทำอะไรซุ่มซ่ามบ่อยๆเช่นทำไก่หลุดตกน้ำแต่พอได้เห็นเธอบ่อยขึ้นก็รู้ได้ว่าเธอไม่ใช่คนที่ซุ่มซ่ามตลอดเวลาความจริงจากการที่ได้พูดคุยกันระหว่างเดินทางหลังจากซื้อถ่านไม้ก็ทำให้เห็นชัดเจนเธอมักจะใส่เสื้อผ้าเรียบง่ายแต่ตัวคนเองนั้นสวยมากรูปร่างก็สูงสง่างามบางครั้งเราก็จะเจอกันตรงหน้าบ้านเธอก็จะโบกมือยิ้มแล้วพูดว่าคุณหนิงบางครั้งเห็นเธออยู่ในครัว ทางด้านข้างของตึกเล็กที่เธออยู่หน้าต่างครัวเปิดออกไปทางถนนเธอกำลังก่อไฟหรือหั่นผักพอเงยหน้าขึ้นก็ยิ้มให้บางครั้งก็เห็นเธอถือกะละมังน้ำไปเทที่ระเบียงริมแม่น้ำพอเห็นผมวิ่งผ่านมาก็โบกมือทักทายลมแรงตอนเช้าพัดเสื้อผ้าเธอพลิ้วไหวแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลงมาจากขอบฟ้าข้างหลังเธอทำให้เธอดูราวกับเทพธิดาล่องลอยกลางสายน้ำมีสาวใช้คนหนึ่งอาศัยอยู่กับเธอในตึกนี้สาวใช้คนนั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แถมตัวเตี้ยๆหน่อยผมพอเดาได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้สาวใช้คนนี้คงป่วยอยู่ ในช่วงเดือนตุลาคมผมกับเหลียงหยุนจูเริ่มพูดคุยกันบ้างวันนั้นตอนเช้าออกจากบ้านโดยไม่ได้ดื่มน้ำและยังเพิ่มเส้นทางวิ่งให้ไกลขึ้นอีกกลับมาถึงก็เหงื่อโชกเหนื่อยจนหอบคอแห้งสุดๆจึงหยุดขอน้ำดื่มจากเธอและคุยกันนิดหน่อยวันต่อมาผมวิ่งกลับมาเธอก็ยังอยู่ตรงนั้นอีกคราวนี้เลยไม่กล้าวิ่งผ่านไปตรงๆจึงหยุดพักสักครู่หลังจากนั้นก็ค่อยๆกลายเป็นนิสัย คุณหนิงนี่ก็นิสัยแปลกจริงวิ่งไกลขนาดนี้ทุกวันไม่เหนื่อยเหรอ ก็เพราะเหนื่อยนั่นแหละถึงได้ผลวิ่งออกกำลังกายนี่แปลกตรงไหนล่ะ อวินจูเคยอยู่ที่หอคอยจินเฟิงมาก่อนก็เจอคนมีความรู้ความสามารถมามากมายเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยเจอใครแบบคุณหนิงตอนที่พูดเธอมองมาที่ผมด้วยสายตาแปลกใจแต่ผมก็รู้มาก่อนแล้วว่าเธอมีอดีตแบบนี้เพียงแต่รู้สึกแปลกที่เธอเปิดเผยตรงๆแบบนี้เท่านั้นแต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีตกใจอะไรออกไปหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ถามด้วยความสงสัยว่าหรือว่าคุณหนิงอยากจะไปเป็นทหาร ฮ่าฮ่าด้วยร่างกายแบบนี้จะไปรบที่ไหนไหวแค่คนมีความรู้ก็ไร้ประโยชน์แล้วการออกกำลังกายมันก็มีข้อดีบ้างนะ คนมีความรู้ไร้ประโยชน์ถ้าคนอื่นมาได้ยินเข้าคงจะวิจารณ์คุณหนิงไม่น้อยแน่ ผมมักจะหยุดอยู่ที่นี่ไม่นานนักเรื่องที่คุยกันก็มีแค่ไม่กี่คำแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆโครงร่างของตัวตนเธอก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น เธอเคยอยู่ในหอนางโลมมาหลายปี จากนั้นก็ไถ่ตัวเองกับสาวใช้ของเธอออกมาซื้อบ้านริมแม่น้ำหลังนี้ที่ดูสวยงามแต่เพราะเธอเข้าใจชีวิตปกติน้อยเลยทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากไม่น้อย เหลียงหยุนจูอาจจะมองว่าผมนิสัยแปลกแต่สำหรับผมแล้วเธอต่างหากที่นิสัยแปลกคาดว่าเธอน่าจะเป็นลูกผู้ดีมาก่อนพอครอบครัวล่มสลายจึงถูกขายไปหอนางลมหลังจากที่ไถ่ตัวเองออกมาก็ไม่อยากเดินเส้นทางเดิมอีก จึงทำให้ชีวิตลำบากพอสมควรผู้หญิงคนนี้นิสัยดื้อรั้นไม่เบาวันหนึ่งช่วงปลายเดือนตุลาคมตอนผมกับเสี่ยวฉานเดินผ่านตลาดขายผักฝั่งตะวันออกผมเห็นเธอแต่ไกล ตอนนั้นตลาดขายผักคนแน่นมากผมกับเสี่ยวฉานขึ้นไปที่ร้านอาหารมองลงมาเห็นเธอกับสาวใช้ชื่อหูเถาอยู่ห่างกันไม่กี่เมตรดูเหมือนจะมาซื้อผักหรือไม่ก็รู้จักใครสักคนในตลาดเธอยังคงแต่งกายเรียบง่ายเหมือนเดิมแถมห่อหัวด้วยผ้าคลุมอที่ดูไม่สวยเท่าไหร่เธอกำลังนั่งยองๆอยู่หลังแผงขายไก่ที่ช่วยชำแหละไก่ด้วยมือข้างหนึ่งจับแม่ไก่ไว้ส่วนอีกมือถือมีดทำครัวกรีดคอไก่เพื่อปล่อยเลือดลงชามที่วางอยู่กับพื้นดูเหมือนเธอจะรู้สึกขยะแขยงเลยหดหัวออกห่างแต่ก็ไม่ได้ปล่อยมือจากไก่เลยพอปล่อยเลือดเสร็จเธอก็โยนไก่ลงหม้อที่ต้ม ด้วยน้ำร้อนอยู่ข้างๆแล้วลุกขึ้นยืนอย่างพอใจ จากนั้นเธอก็มองมาทางนี้เหมือนจะมองแบบไม่ได้ตั้งใจไม่รู้ว่าเห็นผมหรือเปล่า คุณชายทำไมเหรอ เสี่ยวฉานที่ยืนอยู่ข้างๆสังเกตเห็นว่าหนิงอี้ยืนอยู่ริมบันไดมองออกไปทางตลาด จึงถามด้วยความสงสัยคุณชายมองอะไรอยู่คะหนิงอี้ส่ายหัวไม่มีอะไรเข้าไปข้างในเถิดแล้วเขาก็หันกลับมาด้วยรอยยิ้ม ในยุคสมัยนี้ผู้คนไม่ได้มีโอกาสกินไก่บ่อยนักแม้ว่าจะซื้อไก่มาก็มักจะเลี้ยงไว้สัก 2-3 วันก่อนฆ่ามันการที่มีบริการฆ่าไก่ให้แบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่หาได้ยากคงจะเจอแค่ในตลาดของเมืองใหญ่อย่างเจียงหนิงแถมต้องมีเจ้าของร้านที่มีความคิดแปลกแหวกแนวสักหน่อยถึงจะเกิดขึ้นได้ เช้าวันถัดมาขณะที่หนิงอี้นั่งพักอยู่ที่บันไดของบ้านริมแม่น้ำเหลียงหยุนจูก็ถามขึ้นว่าเมื่อวานคุณหนิงเห็นข้าที่ตลาดตงจิเหรอคะ เธอไปฆ่าไก่ทำไมที่นั่นล่ะเขาถามด้วยความสงสัย เพราะอาเอ้อหนิวจากบ้านตระกูลเจ้าที่อยู่ตรงนั้นเขากับหูเถาค่อนข้างสนิทกันน่าสิเหลียงหยุนจูยิ้มพร้อมกับชี้ไปที่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปบ้านเขาขายผักอยู่ที่ตลาดตงจิฉันกับหูเถาก็เลยไปรู้จักคนในตลาดหลายคนพอไปซื้อของที่นั่นเมื่อวานป้าหลิวที่ขายไก่ยุ่งมากฉันเลยบอกไปว่าฉันช่วยได้แล้วก็ฆ่าไก่ไปจริงๆเธอเล่าเรื่องด้วยรอยยิ้มอย่างอารมณ์ดีหนิงอี้ฟังแล้วนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะและส่ายหัวไม่เห็นจำเป็นต้องทำขนาดนั้นเลย เหลียงหยุนจูเคยอยู่ในหอนางโลมมาก่อนการที่เธอสามารถไถ่ตัวเองออกมาได้ในวัยนี้แสดงให้เห็นว่าเธอต้องเป็นที่นิยมมากในสมัยนั้นผู้หญิงแบบเธอไม่เคยต้องทำงานหนักก็ไม่เคยแต่ต้องสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับงานบ้านงานครัวเลยในหลายๆด้านเธออาจจะใช้ชีวิตแบบลูกคุณหนูมากกว่าลูกคุณหนูจริงๆด้วยซ้ำหลังจากไถ่ตัวเองออกมาแม้ว่าชีวิตจะดูติดขัดอยู่บ้างแต่ก็ยังดีกว่าครอบครัวธรรมดาทั่วไปเธอไม่รู้จักการฆ่าไก่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลยแต่หนิงอี้ก็ไม่คาดคิดว่าเธอจะดื้อรั้นขนาดนี้พอมีโอกาสก็พยายามเรียนรู้วิธีฆ่าไก่จน สำเร็จ เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ก็ดีใจทั้งนั้นเหลียงหยุนจูพูดพร้อมกับมองไปไกลจากนั้นก็หันมามองหนิงอี้ว่าแต่คุณหนิงพรุ่งนี้แวะมาพักที่นี่อีกนะคะ การพักผ่อนที่นี่กลายเป็นนิสัยไปแล้วหนิงอี้คิดว่าปกติไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากชวนแต่ในเมื่อเธอพูดขึ้นมาก็น่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเขาจึงถามมีอะไรเหรอ เหลียงหยุนจูยิ้มแล้วส่ายหัวพรุ่งนี้คุณก็จะรู้เองค่ะ วันถัดมาเมื่อหนิงอี้มาถึงเหลียงหยุนจูก็ยกถ้วยใส่อะไรบางอย่างออกมาจากในบ้านข้างในมีแพนเค้กอยู่ 2-3 ชิ้นที่เพิ่งทอดเสร็จใหม่ ฮ่าฮ่า คุณหนิงยังไม่ได้ทานมื้อเช้าใช่ไหมคะลองชิมแพนเค้กนี้ดูสิ ปกติหนิงอี้มักจะกินอาหารเช้าหลังจากวิ่งเสร็จและพักจนหายเหนื่อยแล้วเขามองเหลียงหยุนจูด้วยความสงสัยเล็กน้อยก่อนนั่งลงที่บันไดและเริ่มกินทันทีมีอะไรเหรอ เหลียงหยุนจูเห็นเขากินก็ยิ้มอย่างมีความสุขแล้วนั่งลงข้างๆคุณหนิงว่าแพนเค้กรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยดีหนิงอี้พยักหน้า ถ้าอย่างนั้นคุณหนิงคิดว่าถ้านำไปขายจะเป็นยังไงบ้าง เธอจะขายแพนเค้กเหรอ เหลียงหยุนจูยิ้มเล็กน้อยนอกจากความสามารถในการใช้รูปร่างหน้าตาหรือเย็บปักถักร้อยแล้วฉันกับหูเถาทำอะไรที่ดูดีได้ไม่มากนักแต่แพนเค้กนี้หูเถาเคยเรียนมาจากที่หอคอยจินเฟิงเธอทำได้หลายรสชาติน่าจะพอกินได้อยู่บ้างเราก็เลยคิดว่าจะหารถเข็นเล็กๆขายแพนเค้กพร้อมกับขายน้ำชาไปด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องการทำธุรกิจหนิงอี้ก็ไม่ได้มีความสนใจอะไรมากนักในตอนนี้แน่นอนว่าเหลียงหยุนจูเองก็ไม่ได้ต้องการขอความเห็นจากเขาจริงจังอะไรขนาดนั้นนอผู้หญิงคนนี้มีความเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวแม้ภายนอกจะดูสวยงามอ่อนโยนแต่ในความเป็นจริงแล้วเธอมีความคิดเป็นของตัวเองอย่างมากตั้งแต่ที่ออกจากหอนางลมเธอตัดขาดความสัมพันธ์กับลูกค้าทั้งหมดอย่างไม่ลังเลเมื่อรู้ว่าการใช้ชีวิตแบบธรรมดาอาจจะต้องมีการฆ่าไก่เธอก็อดทนต่อความรู้สึกขยะแขยงและเรียนรู้สิ่งที่เธอเคยหลีกเลี่ยงมาตลอดจนตอนนี้เธอยังคิดจะทำอะไรที่ดูไป ไม่ค่อยเข้ากับบุคลิกของเธออีก นั่นทำให้หนิงอี้รู้สึกว่ามันน่าสนใจดี ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่บ้านตระกูลซูหนิงอี้ย้ายห้องเขาและซูฐานเอ๋อย้ายจากห้องชั้นบนที่เริ่มหนาวเย็นลงมาอยู่ชั้นล่างอากาศในฤดูหนาวเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆทุกคืนพวกเขาจะมารวมตัวกันในห้องนั่งเล่นของซูฐานเอ๋อจุดไฟในเตาเพื่อสร้างความอบอุ่นในบรรยากาศที่อบอุ่นเช่นนี้การที่หนิงอี้และซูฐานเอ๋อได้ใกล้ชิดกันก็เริ่มบ่อยขึ้นเรื่อยๆบทที่ 23 พูดไม่คิด ตั้งแต่ต้นเดือน 11 ตามปฏิทินจันทรคติอากาศหนาวเย็นเริ่มปกคลุมเมืองเจียงหนิงในวันที่ 8 และ 9 หิมะเริ่มโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้าหิมะขาวโพลนคล้ายขณะหนกปกคลุมเมืองโบราณแห่งนี้อย่างเงียบสงบแม้ว่าหิมะจะยังไม่หนาจนทำให้ผู้คนไม่สามารถออกจากบ้านได้แต่หากดูจากธรรมชาติของฤดูหนาวหิมะที่เริ่มตกนี้อาจตกต่อเนื่องจนถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าหิมะจะตกเป็นช่วงๆเป็นเวลา 2-3 เดือนหากเป็นครอบครัวยากจนการออกจากบ้านในสภาพอากาศเช่นนี้ย่อมเป็นเรื่องยากบางแห่งไม่มีแม้แต่อาภรณ์สำหรับฤดูหนาวเมื่อหิมะปกคลุมภูเขา พวกเขาจึงต้องพันตัวอยู่ในผ้าห่มและนอนอยู่บนเตียงตลอดทั้งวันฤดูหนาวสำหรับคนส่วนใหญ่ในยุคนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในเมืองเจียงหนิงซึ่งเป็นเมืองใหญ่สถานการณ์จะดีกว่าเล็กน้อยเนื่องจากการค้าขายในเมืองนี้เจริญรุ่งเรืองมีคนที่มีฐานะดีอยู่จำนวนมากในช่วงวันที่หิมะเริ่มตกโรงเรียนยังเปิดสอนตามปกติแม้ว่านักเรียนที่อยู่ชานเมืองจะไม่ได้มาเรียนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครูผู้สอนมีเตาถ่านเล็กให้ความอบอุ่นส่วนพวกนักเรียนก็ต้องพึ่งพาประตูหน้าต่างในการกันลมหนาวแต่เพราะพวกเขายังอยู่ในวัยหนุ่มสาวก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก ส่วนนักเรียนหญิงสองคนมีเครื่องอุ่นมือสวยๆถือไว้กอดในอ้อมอกเดิมที่ครอบครัวของพวกเธอไม่อยากให้มาเรียน แต่เพราะไม่อยากพลาดเรื่องเล่าของหนิงอี้พวกเธอจึงยังคงมาเรียน ลุงฉินที่เคยตั้งโต๊ะเล่นหมากรุกกลางแจ้งก็หยุดตั้งโต๊ะตั้งแต่เริ่มหนาวหนิงอี้ได้ไปเยี่ยมที่บ้านเขาอยู่ 2-3 ครั้งแม้จะไม่บ่อยนักแต่สำหรับคอนอแก่การที่มีคนมาเยี่ยมเยือนบ้างก็ถือเป็นเรื่องดีมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาพบกับคังเซียนชายชรานำภาพวาดโบราณมาหลายภาพเพื่อขอให้ลุงฉินประเมินค่าหลังจากนั้นก็ให้ประทับตรารับรอง เมื่อหิมะตกหนิงอี้ได้ปั้นตุ๊กตาหิมะตัวหนึ่งในสวนของตระกูลซูทุกค่ำคืนบรรยากาศของคฤหาสน์ตระกูลซูจะงดงามที่สุดมองจากชั้นสองจะเห็นแสงไฟอันอบอุ่นและงดงามเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางบ้านเรือนในสวนซึ่งเป็นสไตล์ตะวันออกแต่แสงไฟเหล่านั้นกลับดูเหมือนออกมาจากภาพวาดสีน้ำมันหากมีเครื่องถ่ายรูปหนิงอี้คงอยากจะถ่ายภาพมุมสูงไว้เป็นที่ระลึกทว่าบนชั้นสองนั้นลมพัดแรงเมื่อเขายืนอยู่สักพักเสี่ยวชานก็ขึ้นมาเรียกให้ลงไป ในคืนเช่นนี้การนั่งข้างเตาผิงในห้องนั่งเล่นชั้นล่างสนทนากันเล็กน้อยเล่นหมากรุกอ่านหนังสือย่อมเป็นเรื่องที่น่าสนุกกว่าซูฐานเอ๋อและบ่าวรับใช้หญิงบางคนเลือกผ้าและทำงานปักผ้าส่วนหนิงอี้สนิทสนมกับบ่าวเหล่านั้นมากขึ้นพวกเขานั่งเล่นหมากล้อมด้วยกันอิงเอ๋อซึ่งชอบซุบซิบก็มักจะเล่าเรื่องสนุกๆที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์ให้ฟังบางครั้งบ่าวสาวก็จะถกเถียงกันถึงเนื้อหาในเรื่องเล่าของหนิงอี้เช่นใครจะดุร้ายกว่ากันระหว่างจิ้งจอกปีศาจกับนายพลผู้ยิ่งใหญ่หรือว่านายพลเซี่ยโหวที่ชอบกินลูกตานั้นไว้หนวดหรือไม่ หรือปีศาจหญิงที่ถูกฆ่าไปนั้นจะน่าสงสารหรือไม่พวกเธอมักจะถามหนิงอี้ให้ช่วยตัดสิน ซูฐานเอ๋อเองก็เริ่มชอบหมากล้อมที่มีกฎง่ายๆเธอจะตรวจบัญชีทุก 2-3 วันนั่งคนเดียวคำนวณด้วยลูกคิดบ่าวสาว3คนจะคอยช่วยงานบ้างเมื่อเล่นหมากล้อมกับหนิงอี้เธอมักจะเล่าเรื่องของญาติญาติในคฤหาสน์เผยความสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างง่ายๆบางครั้งญาติก็มาเยี่ยมในตอนกลางคืนหลังจากหิมะตกลงมานักเรียนบางคนของหนิงอี้ก็มาหาเพื่อจะได้ฟังเรื่องเล่าของเขาซูฐานเอ๋อก็ชอบฟังเรื่องพวกนี้ไปพร้อมกับทำงานปักผ้า ญาติพี่น้องบางคนของซูฐานเอ๋อที่อายุน้อยกว่าเรียกเธอว่าพี่สาวรองส่วนมากจะมาเพราะอยากได้อะไรสักอย่างเพราะไม่มีเงินพวกเขามักมาเล่าความยากลำบากและหวังว่าจะได้ยืมเงินซูฐานเอ๋อก็ใจดีต่อพวกเขาพวกเขารู้ว่าเพียงพูดให้ถูกจังหวะเธอก็มักจะให้เงินหากของเงิน100ก้วนก็มักจะได้ 60-80 ก้วนเพียงแต่ต้องฟังเธอให้คำแนะนำและสั่งสอน เมื่อได้เงินไปแล้วก็เพียงพอที่จะไปดื่มสุราชั้นดีบนแม่น้ำฉินไหวได้หลายคืน คำพูดที่ญาติพี่น้องพูดล้วนแต่เป็นข้ออ้างที่จะดูดีแต่หนิงอี้ซึ่งไม่ค่อยสนิทกับพี่น้องเหล่านี้ก็สามารถมองเห็นความจริงได้ชัดเจนซูฐานเอ๋อยังคงอดทนไม่ว่าอีกฝ่ายจะหาข้ออ้างอะไรเธอมักจะแสดงท่าทีว่าเชื่ออย่างเต็มที่และให้คำแนะนำอย่างจริงใจพร้อมทั้งสั่งสอนว่าอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยถ้าอีกฝ่ายเป็นพี่ชายเธอก็จะถ่อมตัวอย่างมากบางครั้งก็หยอกล้อเบาๆเช่นเมื่อไรสาวจากหอชุนเฟิงจะได้เป็นพี่สะใภ้ของข้าบ้างล่ะเธอเป็นคนใจดีเสียจนไม่รู้จะพูดอย่างไรดีเมื่อญาติพี่น้องจากไปแล้วเธอก็จะเก็บกล่องใส่เงินแอร์ และยังคงยิ้มอย่างอ่อนโยนจากนั้นก็เล่าเรื่องราวของญาติพี่น้องให้หนิงอี้ฟังล้วนเป็นคำพูดดีๆที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความผูกพันในครอบครัวอย่างลึกซึ้ง หนิงอี้ที่มองดูเหตุการณ์นี้รู้สึกว่าน่าสนใจความผูกพันในครอบครัวอาจจะมีอยู่แต่เขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมีคำกล่าวว่าคนรุ่นที่3ของตระกูลซูไม่มีคนที่ใช้การได้การแต่งงานของซูฐานเอ๋อถูกเลื่อนออกไปหลายปีปีนี้เธออายุ19ปีแล้วถือว่าเป็นสาวโสดที่อายุมากแต่ในสายตาของหนิงอี้เธอไม่ได้ดูเป็นสาวแก่เลยภรรยาที่เริ่มเข้ามาควบคุมตระกูลซูนี้ยังคงมีลักษณะของหญิงสาวทั้งรูปลักษณ์และท่าทางในยามที่เธอพูดหรือยิ้มยังคงมีความเขินอายเล็กน้อยแต่ในการกระทำของเธอนั้นเต็มไปด้วยความรอบคอบและมีความสามารถม หากทีเดียว การที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกันทุกวันเล่นหมากรุกเล่าเรื่องและพูดคุยกันทำให้บรรยากาศระหว่างหนิงอี้และซูฐานเอ๋อเป็นธรรมชาติมากขึ้นกว่าแค่การกินข้าวร่วมกันทุกวันหลังจากนั้นซูฐานเอ๋อก็เริ่มเชิญหนิงอี้ให้ไปเยี่ยมบ้านของผู้คนที่จำเป็นต้องไปเยี่ยมด้วยกันบ้าง กิจการผ้าของตระกูลซูนั้นใหญ่มากมีพ่อค้าจำนวนไม่น้อยที่เป็นเครือข่ายของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจที่มั่นคงหรือไม่มั่นคงการที่ซูฐานเอ๋อออกไปเยี่ยมผู้คนเพื่อคุยธุรกิจจึงควรมีผู้ชายติดตามไปด้วยในความเป็นจริงการเยี่ยมเยียนก่อนสิ้นปีนี้อาจจะยังไม่จำเป็นมากแต่หลังจากปีใหม่การออกไปเยี่ยมบ้านต่างๆเพื่ออวยพรปีใหม่ก็จะมีความสำคัญมากซูฐานเอ๋อจึงชวนหนิงอี้ในเวลานี้เพื่อให้เขาเริ่มคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้แน่นอนหลังจากผ่านไปไม่กี่วันเธอก็พอใจที่ได้พบว่าหนิงอี้ทำหน้าที่เป็นคนติดตามได้หย่อ หางดีเยี่ยม หนิงอี้ไม่ได้สนใจเรื่องการค้าขายของคนเหล่านี้มากนักเมื่อคนอื่นคุยเรื่องธุรกิจเขาก็แกล้งทำเป็นดื่มชาดูภาพวาดและยิ้มอย่างว่างเปล่าหากมีใครทักทายหรือชวนคุยเขาก็จะใช้ท่าทางแบบนักปราชญ์ที่มีมารยาทตอบกลับไปเพียงแสดงออกว่าเป็นนักปราชญ์ที่สุภาพเรียบร้อยซูฐานเอ๋อพาหนิงอี้ไปด้วยจริงๆก็แค่ต้องการให้เขารับมือกับการทักทายของคนอื่นอย่างเป็นธรรมชาติไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ชอบใจเท่านั้นคนเหล่านี้ล้วนมีความเกี่ยวข้องทางธุรกิจกับตระกูลซูรู้ดีว่าหนิงอี้แต่งงานเข้าตระกูลจึงไม่กล้าที่จะทำให้เขาลำบากใจ แน่นอนว่ามีคนที่เคยได้ยินชื่อเสียงของหนิงอี้และอยากจะคุยเรื่องบทกวีด้วยซึ่งการสนทนาแบบนี้ไม่ได้จริงจังอะไรหนิงอี้จึงสามารถตอบโต้ได้อย่างสบายใจ บ้านที่พวกเขาจะไปเยี่ยมแต่ละครั้งซูฐานเอ๋อมักจะบอกเรื่องราวเบื้องหลังให้หนิงอี้ฟังล่วงหน้าในวันก่อนหน้าหรือระหว่างทางในวันนั้นเช่นเล่าเรื่องพ่อค้าผู้มีพระคุณต่อครอบครัวสู่หุ้นส่วนทางธุรกิจในปัจจุบันหรือคนที่คอยประจบสอพลอพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากเวลาที่ไปเยี่ยมบ้านอื่นๆซูฐานเอ๋อก็จะยิ้มและบอกหนิงอี้ถึงผลของการเยี่ยมเยียนในครั้งนั้นหยอกล้อเล็กๆน้อยๆหรือบางครั้งก็แอบด่าคนที่เจ้าเล่ห์ว่าจิ้งจอกเฒ่าไม่ยอมบอกอะไรเลย การเยี่ยมเยียนส่วนมากเป็นเรื่องน่าเบื่อแต่บางครั้งก็มีเหตุการณ์เล็กๆที่น่าสนใจเช่นวันที่ 14 พฤศจิกายนหนิงอี้รู้สึกว่าวันนั้นตัวเองน่าเบื่อเสียเหลือเกิน ธุรกิจผ้าไหมของพี่น้องตระกูลเหอทำได้ดีทีเดียวทั้งสองคนมีความสามารถแต่พวกเขาไม่ค่อยมีความมั่นคงนักครั้งก่อนที่เราคุยกันจบไปแล้วแต่ครั้งนี้ได้ยินว่าพวกเขาได้ตกล่มร่วมมือกับตระกูลเซวีแล้ววันนี้พวกเราก็แค่ไปเยี่ยมเยียนตามมารยาทเท่านั้น บนรถม้าซูฐานเอ๋อหมุนลูกปัดในมือพลางพูดหนิงอี้พยักหน้า อย่างนั้นก็แค่พูดคุยตามมารยาทสินะ ฮ่าฮ่าสามีข้าเพียงพูดจาเอาตัวรอดไปก็พอแล้วเธอหัวเราะขณะที่เอาสร้อยลูกปัดกลับไปคล้องที่ข้อมือแล้วเงยหน้าขึ้นพลางเอียงศีรษะเล็กน้อยเพื่อจัดแต่งปอยผมที่อยู่ด้านหลังให้เรียบร้อยเมื่อเสร็จแล้วตอนบ่ายสามีมีธุระหรือไม่ ข้ากะว่าจะไปดูร้านหนังสือที่ฝั่งตะวันออกของเมืองหาหนังสือเก่าเกี่ยวกับสมัยราชวงศ์ถังสักเล่ม เช้านี้ข้าลาจะไปด้วยข้าขอไปกับท่านสามี ได้สิ ครั้งนี้เป็นการมาพบเพื่อเจรจาธุรกิจที่ไม่น่าจะสำเร็จโดยยึดหลักซื้อขายไม่สำเร็จ แต่ต้องรักษาความสัมพันธ์ไว้ จึงมาเยี่ยมเยียนเพียงเพื่อแสดงไมตรีเฉยๆอย่างที่หนิงอี้กล่าวไว้พูดคุยเล็กน้อยแล้วจากไปก็พออย่างไรก็ตามหากระหว่างการสนทนาที่ควรจะเป็นการพูดคุยอย่างเป็นมิตรกลับมีเสียงแมลงวันหึ่งๆบินไปมา มันก็ทำให้บรรยากาศเสียไม่น้อย บ่ายนี้ผู้ที่มาเยี่ยมบ้านตระกูลเหอไม่ได้มีเพียงซูฐานเอ๋อและหนิงอี้เท่านั้นยังมีพ่อค้าจากอีกสองครอบครัวมาด้วย พี่ชายคนโตของตระกูลเหอเหอจวินผู้เป็นพ่อค้าไหมที่ซูฐานเอ๋อเรียกว่าท่านอาก็ต้อนรับทุกคนที่ห้องโถงเล็กๆข้างสวนมีเตาไฟใหญ่หลายเตาทำให้รอบข้างอบอุ่นจากที่นี่สามารถมองเห็นทัศนียภาพหิมะในสวนได้อย่างชัดเจนบรรยากาศจึงเป็นกันเองและสง่างามบุตรชายของเหอจวินเหอถิงกวงก็อยู่ด้วยเพื่อเป็นเจ้าบ้านต้อนรับแขก ตระกูลเหอมีผู้ดูแลกิจการหลักอยู่สองคนนอกจากเหอจวินแล้วยังมีน้องชายเหอเฟิงซึ่งเป็นคนที่มีความสามารถทางการค้ามากที่สุดซูฐานเอ๋อเพียงมาเพื่อทักทายเล็กน้อยย้อนหลังจากการประชุมจิบน้ำชาเธอกับสาวใช้3คนและคนอื่นๆก็ออกไปชมสวนหิมะในเวลานั้นพวกเธอก็พบกับเหอเฟิงที่มาจากอีกด้านพวกเขายืนพูดคุยกันอยู่ตรงนั้น ภายในห้องโถงเล็กมีคนน้อยลงเหอถิงกวงจึงเริ่มรบเร้าเรื่องความสามารถด้านกวีนิพนธ์ของหนิงอี้ดูเหมือนเขาไม่เชื่อว่าหนิงอี้จะมีความสามารถจึงอยากทดสอบแต่เขาเองก็ไม่ได้มีพรสวรรค์มากนักหนิงอี้จึงตอบกลับไปเล็กน้อยเพื่อให้พ้นเรื่องแต่เหอถิงกวงกลับพูดไม่หยุดทั้งยังอ้างถึงความสัมพันธ์ของเขากับนักกวีชื่อดังเซเวียจินและเล่าถึงบทกวีใหม่ๆของเซวีจินเพื่อให้หนิงอี้แสดงความคิดเห็น หมอนี่มันคนโง่ชัดๆหนิงอี้คิดอย่างเบื่อหน่ายเหอจวินเองก็คงรู้ว่าบุตรชายกำลังพูดเรื่องไร้สาระจึงพูดแทรกเพื่อช่วยเปลี่ยนหัวข้อหนิงอี้จึงถามขึ้นด้วยมารยาทว่าข้าได้ยินจากฐานเอ๋อว่ากิจการไหมของตระกูลเหอใหญ่โตมากส่วนใหญ่อยู่ที่แถบเมืองโซโจใช่ไหม เหอจวินขมวดคิ้วแต่เหอถิงกวงหัวเราะและพูดขึ้นว่าขอให้ท่านพี่เข้าใจให้ถูกต้องบ้านข้าเน้นกิจการอยู่ที่ลู่โจวและแถบทะเลสาบเฉาหูหากท่านพี่จะไปเยี่ยมเยียนขออย่าได้ไปผิดที่ก็แล้วกัน หนิงอี้ชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้าอ้ออย่างนั้นเองลู่โจวกับโซโจวก็คงไม่ไกลกันการขนส่งไหมคง เหอจวินขมวดคิ้วหนักกว่าเดิมถามด้วยน้ำเสียงจริงจังเหตุใดหลานชายจึงพูดถึงโซโจวขึ้นมา อ้อก็ไม่ใช่อะไรข้าเพียงได้ยินมาว่าตระกูลเซวี่มีโรงงานอยู่ที่โซโจวดูแลโดยพ่อค้าชื่อเยียนข้าคิดว่ากิจการของท่านคงอยู่แถบนั้นเช่นกัน เหอถิงกวงหัวเราะเสียงดังท่านพี่ไม่รู้เรื่องนี้ก็อย่าพูดส่งเดชเลยนายใหญ่เยียนรับผิดชอบกิจการในลู่โจวใครๆก็รู้ท่านจะถามจากคนอื่นที่นี่ดูก็ได้ฮ่าฮะ พ่อค้าจากสองครอบครัวที่มาด้วยกันต่างก็หัวเราะเช่นกันหนิงอี้ยิ้มและพยักหน้าข้าไม่รู้เรื่องพวกนี้ฟังเขาพูดมาเล็กๆน้อยๆคงเข้าใจผิดขอโทษขอโทษ ทุกคนรู้ถึงสถานะของหนิงอี้ที่แต่งงานเข้าบ้านภรรยาจึงไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับความไม่รู้ของเขาเพียงแค่หัวเราะ แต่เหอจวินกลับพูดเสียงหนักข่าวเล็กๆน้อยๆที่หลานชายพูดถึงนี้ได้ยินมาจากที่ใดหรือ หนิงอี้มองเห็นท่าทางจริงจังของเขาก็รู้สึกงงๆก่อนจะส่ายหัวอย่างไม่เข้าใจข้าเพียงได้ยินคนคุยกันผ่านๆเรื่องรายละเอียดข้าไม่รู้จริงๆขอโทษที่พูดอะไรน่าหัวเราะข้าไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการค้าฐานน่าจะเข้าใจมากกว่าข้าแค่สับสนระหว่างลู่โจวกับโซ่โจวฮะฮะ แม้หนิงอี้จะพยายามพูดเพียงเพื่อให้เรื่องจบแต่นับจากนั้นสถานการณ์ก็เริ่มแปลกไปเหอจวินขมวดคิ้วเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างจริงจังแล้วเรียกคนดูแลเข้ามาพูดกระซิบกระซาบหนิงอี้ก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วตามข้าพูดไปลอยๆหรือว่าข้าจะเดาถูกจริงๆช่วงหลายวันที่ผ่านมาหนิงอี้ตามซูฐานเอ๋อไปเยี่ยมธุรกิจต่างๆแม้เขาจะไม่ค่อยสนใจการเจรจาธุรกิจแต่ภาพรวมของการค้าก็ค่อยๆชัดเจนในใจเขาเขาเริ่มเข้าใจว่าใครทำธุรกิจอะไรและภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้เป็นอย่างไรการที่เขาพูดถึงโซโจนั้นก็เพียงแค่เปลี่ยนหัวข้อจากการสนทนากับเหอถิงกวงโดยไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งนัก แต่จากการพูดคุยในช่วงวันก่อนๆเขารู้สึกว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจของตระกูลเซวีจุดศูนย์กลางของการค้าจากลู่โจวอาจเปลี่ยนไปโซโจวอีกทั้งที่โซโจวอาจมีพ่อค้าคู่แข่งของตระกูลเหอที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจใหม่ซึ่งอาจเข้ามามีบทบาทในอนาคตทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้อสันนิษฐานคร่าวๆแต่จากผลลัพธ์ที่เห็นดูเหมือนเขาจะพูดถูกไปบ้าง ดังนั้นไม่นานหลังจากที่พวกเขากล่าวลาเตรียมขึ้นรถมาเหอเฟิงก็วิ่งตามออกมาสีหน้าเคร่งเครียดเขาแลกเปลี่ยนสายตากับเหอจวินก่อนจะพูดว่าคุณหนูโปรดรั้งอยู่ก่อนเกี่ยวกับการค้าตัวไหมในฤดูใบไม้ผลิหน้าตระกูลซูมีแผนจะทำอะไรในพื้นที่ใกล้เคียงหรือไม่หากคุณหนูมีเวลาว่างข้าอยากจะพูดคุยเรื่องการค้าฤดูใบไม้ผลิที่จะมาถึงนี้ ซูฐานเอ๋อหันกลับมาสีหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆสถานการณ์จึงเปลี่ยนไปเช่นนี้หนิงอี้ที่หันหลังให้พวกเขาพลิกตาขึ้นอย่างเบื่อหน่ายในใจ บ้าจริงข้าไม่น่าพูดส่งเดชเลย